สวัสดีครับพี่น้อง ตอนบ่ายเนาะพี่น้องเนาะอันมื้อนี้ก็เปลี่ยนกระถางดอกไม้อันอันชวนชมข่อย ข่อยก็เลยสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนี่ ข่อยเปลี่ยนกระถางมื้อนี้ขี้ดิน เต็มเลยพี่น้องข่อยใส่เต็มทีเลยมื้อนี้ข่อยบ่สนใจ หล่นไปเลยข่อยก็ยกฐานมันขึ้นน้อยๆนึง ข่อยก็เลยอันนั้นเดี๋ยวจังน้อยนี่เพิ่นก็สิขึ้นที่บัดนี้ มื้อนี้เพิ่นกำลังแตกประจุประจะอยู่ ข่อยก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนะ อีนางนี่ก็โอ้ยบ่ธรรมดาได้ดอกซ้อนสำเด้พี่น้อง เพิ่นซ้อนซ้อนซ้อนหลายพุ่น ความซ้อนของเพิ่น พุ่นน่ะ บ่ธรรมดาพี่น้องงาม เธอสวยหลาย สีแดงสามเหลี่ยมหมูเนาะพี่น้องเนาะ มันก็พื้นเพิ่นก็ก็หดน้ำข่อยเปลี่ยนกระถางมือนี้แต่ว่าตอนเปลี่ยนข่อยก็บ่ได้เอามาให้อัน ถ่ายเบิ่งข่อยซัดโทรศัพท์อยู่ข่อยก็เลยลืมนะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังพอเฮ็ดแล้วเฮาก็มาถ่ายเบิ่งก็ได้คือเก่าใส่ขึ้นไปหลายๆโหลดพี่น้องให้มันพูนกระถางนี่ นี่กระถางใส่ให้เพิ่น อันนี้เพิ่นก็เป็น ดอกซ้อนเด้นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นอันนั้นเพิ่นแตก เพิ่นแตกนี่หรือเพิ่น เพิ่นแตกอันนั้นข่อยก็เด็ดใบเพิ่นออกนะพี่น้องให้เพิ่นขึ้นใหม่ เด็ดใบเพิ่นออกเนาะ เพิ่นก็สิขึ้นใหม่อันนั้นก็เป็น ดอกมูนๆจังใดดอกข่อยก็ลืมไปแล้วข่อยก็จำบ่ค่อยได้นะพี่น้อง มันก็หมู่นี่ข่อยก็เด็ดใบเพิ่นออกหมดให้เหลือแต่ก้านมัน ให้เพิ่นได้ขึ้นใหม่เห็นบ่ เปลี่ยนหมดทุกกระถางเลยพี่น้องเปลี่ยน อันนี้ก็โคตรงามงามเลยอันหัวเพิ่นงามแฮง นี่ข่อยก็เด็ดใบออกกิ่งได้นิดหน่อยข่อยก็เจียนดอกเจียนดอก บ่ให้เพิ่นมีหลายนะพี่น้องเอาให้มีหน่อยๆเนาะ ไหลอีนางนี่ก็คือกัน ขาเพิ่นเพิ่นก็เอียงมา เอียงซ้ายเอียงขวาของเพิ่นนี่ก็ดอกสีชมพู เพิ่นก็บ่ค่อยงามดอกแต่ว่าเพิ่นอยากอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่ซะก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็โลนถิ่มของเพิ่นเองละ ด้านนี้ก็ อันนี้ก็บ่แม่นดอกซ้อนเด้พี่น้อง ดอกเดียวแต่ว่าเพิ่นหั้งออกเป็น เป็นชมพูอันนั้นโลนล่ะ <laughs> บ่เป็นหยังโลนก็โลนบ่บ่ได้ยากนี่ เพิ่นก็เป็นดอกเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามกระถางพี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนได้สิบสามกระถางพอก็เลยมา ถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่ เนี่ยก็สิเป็น ก็ได้แค่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ก็ก็งามอยู่ดอก เดี๋ยวมันก็สิงามเดี๋ยวบานนี้ได้จัก อันนั้นเดี๋ยวก็สิมาถ่ายขึ้นอีกถ้าดอกเพิ่นออกหลายๆก็สิมาถ่ายเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งพ่อ สอบสอบ สอบสอบซื่อๆอันตัวน้อยก็ใส่กระถางน้อยพี่น้อง ให้เพิ่นได้อันนั้นออกมา บานนี้ข้อยก็เลย เห็นเพิ่นนั่นอากาศดีๆข้อยก็เลยออกมาถ่ายตอนนี้ประมาณสี่โมงแลงพี่น้องสี่โมงกว่าๆนี่ล่ะ อันละมีอีนางนี่อัน พออยู่กับหมู่ <laughs> เนี่ย เห็นมางามบ่พี่น้องโอ้ย ความสวยของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็กำลังตูม กำลังตูมตูมตูมใส่กัน อีนางนี่ก็อันใบหลายหลาย ใบใบลายพี่น้องใบลาย จักเข้าห้องว่าอันใดละข่อยบ่ได้ไปห้องตามดอกก็ห้องตามอีหลาอีนางของข่อยน่ะข่อยบ่ห้องว่า นางนั่นนางนี่เธอนี่เธอนั่นข่อยก็บ่ได้ไปห้องเด้อ ข่อยก็สิห้องตามสไตล์ข่อยนี่ล่ะเพราะว่าข่อยปลูกไว้ความสวยงามของข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ส่วนส้มพี่น้องมื้อนี้ กะบ่มีอีหยังหลายดอกพี่น้องกะ ก็สิได้เอายุดไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปมันก็ยาวล่ะ ถ้ามากก็กดไลค์กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะเด้อสาวอุบลอยู่ต่างแดนแต่มีหยังดีๆเดี๋ยวสิมาโพสต์ให้เบิ่งอีกสิมาทำวิดีโอให้เบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย see you bye.